สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มีบ้านสวยๆทางพัทยามาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ขายหรือเช่าบ้านพักตากอากาศนะครับ จำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องโถง รับแขกนะครับ มีที่จอดรถ มีครัว ขายราคา เจ็ด ล้านบาทครับ เป็นชั้นเดียว double volume นะครับ รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ทั้งประตูหน้าต่างใหม่หมดเลยนะครับ แถมแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็นที่นอน มีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มี โซฟา มีเคาน์เตอร์นะครับ อยู่ที่ซอยนาจอมเทียน สามสิบแปด ใกล้จอมเทียน สวนนงนุช เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวานะครับ สามารถที่จะเดินลงชายหาดส่วนตัวได้เลยนะครับ ห่างไปประมาณ สองร้อย เมตร ถ้าเดินทางจากกรุงเทพมหานครก็ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ลงทางด่วนแล้วก็ถึงเลยครับ ขายเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ไปพักผ่อน ติดต่อสอบถามได้ที่คุณเอกนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ให้ไว้นี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็จำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีครัว มีห้องรับแขก มีที่จอดรถนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา อยู่ที่ซอยนาจอมเทียน สามสิบแปด ใกล้จอมเทียน สวนนงนุช หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา สามารถเดินทาง ลงชายหาดอยู่ใกล้ทะเลมากๆเลยท่านผู้ชมครับ เสนอขายที่ราคา เจ็ด ล้านบาทครับ เป็นบ้านชั้นเดียว double volume รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งประตูหน้าต่าง ตัวบ้านก็เป็นสีขาวนะครับ หลังคาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มี การปลูกหญ้านะครับ มีหญ้าบริเวณก็กว้างขวางนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวานี่ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศใกล้ชายทะเล อยู่ที่พัทยา ชลบุรีนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ ราคา เจ็ด ล้านบาทครับ แถมแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็นที่นอน ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะครับ จอดรถได้ มีที่จอดรถนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีครัว รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่สวยงามครับ พื้นที่ ชายทะเล พื้นที่ ตากอากาศ พื้นที่โอโซน สวยๆ งามๆนะครับ ทางชลบุรีครับ โดยกลุ่ม Pattaya House For You นะครับ โดยคุณเอกนะครับ ติดต่อสอบถามตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ให้ไว้นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับร้อยแปด Channel จะสรรหาบ้านและที่ดินสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำพูนเชียงใหม่พัทยาหรือว่าที่อื่นๆนะครับ ก็ ติดตามชมได้เรื่อยๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel หากชอบและใช่ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ